สี่ เทคนิคการใช้ความเงียบเพื่อดึงดูดความสนใจและสร้างเสน่ห์ให้กับตัวคุณ เทคนิคที่หนึ่ง เงียบหลังจากพูดประโยคสำคัญ ปล่อยให้คนฟังคิดตาม สบตานิ่งๆ ระหว่างเงียบ ไม่รีบพูดต่อ เทคนิคที่สอง นิ่งให้มีพลัง ไม่แสดงอาการกระสับกระส่าย นั่งนิ่งๆ อย่างมั่นใจ ไม่เล่นโทรศัพท์หรือจับสิ่งอื่นระหว่างที่คุณกำลังเงียบอยู่ มีความสง่าผ่าเผยมั่นใจเชิดหน้า เทคนิคที่สาม ฟังอย่างตั้งใจ เงียบเพื่อรับฟังคนอื่นไม่ต้องแย่งพูด แสดงความสนใจด้วยสายตาพยักหน้าเบาๆ เทคนิคที่สี่ ใช้ความเงียบสื่อความหมาย บางครั้งไม่ต้องตอบก็ได้ ปล่อยให้ความเงียบพูดแทน ใช้สายตาสื่อความรู้สึก สร้างความน่าสนใจด้วยการนิ่งเงียบ จำไว้ว่าบางครั้งคนที่เงียบที่สุดก็คือคนที่น่าสนใจที่สุด พบกับผม Pax Story ช่องที่จะมาเล่าเรื่องราวดีๆให้กับคุณได้รับฟัง ขอบคุณครับ